สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกับรายการกีฬามันๆอีกแล้วนะครับ วันนี้มีนักกีฬาชื่อดังมาร่วมรายการกับเราด้วย เจ้าของท่าไม้ตาย ลูกสไลด์ไข่วิดบึ้ม กับลูกหยอดจกยอดย่า เจ้าของแชมป์รายการตะกุยหน้าดินชิงบินสู้แองกี้เบิร์ดไมค์แฟบเบอร์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับไมค์แฟบเบอร์ครับ ดีใจมากเลยครับที่ได้มารายการนี้ คุณไมค์ครับ ขอถามอะไรสักคำถามนะครับ อะไรเบอร์ครับ ขอบคุณสำหรับคำถามครับคุณโคโซครับ เอาจริงๆเลยนะครับ พูดยังไม่อายปากเลย สิ่งที่เบอร์เลอร์ที่สุดของไมค์ก็คือไข่ไมค์ครับ What คุณไมค์ครับ น่าจะเข้าใจอะไรผิดนะครับ คือผมหมายถึงว่าชื่อคุณนะครับ ว่าทำไมต้องเป็นไมค์เฟเฟเฟอะไรอะไรอะไรเฟเฟเนี่ยครับ แล้วก็เบลเลอร์ครับ โอ้ I'm sorry I'm sorry บ็อกซี่ดาคือไม่เข้าใจผิดครับ นึกว่าจะให้มาออกรายการแล้วขายไข่ได้ ไม่ก็เลยอยากจะอวดสรรพคุณของไข่ไม้นิดนึงนะครับ เพื่อจะขายได้ว่าไข่ไม้ใหญ่จริงๆ สรุปตูก็ไม่ได้คำตอบ ว่าอะไรเบลเลอร์ มัวแต่ขายไข่อยู่นั่นแหละ คืออะไรวะ งั้นฉันก็คิดเองนะ ว่าแฟบก็คือผงซักฟอก คือมันจะบอกว่าผงซักฟอกบ้านมันกล่องใหญ่เบ้อเร่อ
จบนะ
นักกีฬาเข้าสนามแต่ไม่แต่ไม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 ่จิ้มขี้
อะตึมตึมตึมอะตึบตึบตึบอะตึบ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 
โอ้แม่ยาอีกแล้วจ้า คือแม่ยาจะมาทำไมบ่อยเหลือเกินครับเจอกระโปรงซุ่มแม่ยาแล้วรู้สึกว่าขาหนีบจะเหนียวขึ้นทันที ไปครับ เดี๋ยวไม่จะไปปั่นไฟตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าแม่ยาไม่น่าจะมาแถวนี้เพราะแอบเห็นว่าเฮเลนาเคาะไม้เท้าแล้ว แม่ยาอยากจะไปฝั่งนู้นแทน ไปครับ
วิทย์ไว้กระตื้อหือเปลี่ยน วิทย์ไว้กระตื้อหือเปลี่ยน
เสียงใครครับ
มณีสามชามณีสามชา
What ใครสวดมนต์ว่าเอาตายแล้ว น้องเฮเลนาโดนแล้ว เอายังไงดี
พี่คะใครก็ได้ค่ะ มาช่วยหนูหน่อย หนูรู้สึกว่าแม่ย่าคนนี้อะเขาไม่รักหนูเลย
Oh my gosh คือพี่ไม่บอกได้คำเดียวครับน้องเฮเลนาครับ ไม้เท้าทับกระโปรงแม่หรือเปล่า แม่หรือโกด
ไม่นะแม่ย่าคือหนูอะเป็นเด็กดีตัดเล็บทุกครั้ง เล็บไม่เคยดำอะทำไมแม่ต้องตีหนูขนาดนี้ด้วย
เฮเลนา หนูเป็นเด็กดี
เป็นเด็กน่ารัก ไม่ควรจะออกมาวิ่งเล่นกับผู้ชาย3คนนะจ๊ะ
เออเฮิร์ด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 ฮัลโหลคือคุณแม่ย่าครับ คือแม่ย่าจะฮอตไปไหนครับ ไม่รู้สึกกลัวจังเลย แบบนี้ไม่ไปปิดกางเกงก่อนได้ไหมครับ รู้สึกว่ากางเกงตัวดีไม่สั้นพอที่จะทำให้แม่ปลื้ม <laughs> เดี๋ยวจะใส่ตัวเก่าดีกว่าครับ รัดรูปขอบดี แล้วตอนนี้เพื่อนเราจะไปช่วยหรือเปล่า ถ้าไม่ช่วยเดี๋ยวเราจะไปช่วยแทนนะจ๊ะ เอาเพื่อนช่วยแล้วจ้า แบบนี้ต้องไปปั่นไฟข้างบน ไหนโอ้ลูก้า ลูก้านายเชื่อมาอีกแล้วเหรอปั๊บจ้าปั๊บ ปั๊บไปเลยปั๊บปะละลัมปั๊มปีเลยจ้า
เออ
ไม่เยอะครับ โอ้โหดอีกแล้ว กลายเป็นคุณโนคุณโน สวยคอยนะ ช่วยด้วย ความรู้สึกเมื่อกี้บอกเลยว่าสะดุดจิ้มขี้ตัวเอง เอ้า จิ้มขี้ตัวเองแบบนี้แสดงว่าโยนเลียราดมาก เอ๊ะคุณน้าครับ ไม่มาแล้วครับ ไม่มาแล้ว เดี๋ยวไม่ก็กระโดดก่อนนะครับ ไปไปเออฮะโดนตีหนึ่งเทวันหนึ่งเรียกว่าซองวันหนึ่งเรียกว่าซองขณะนี้ซุ่มไก่คานิบเหนียวมาแล้วซุ่มไก่คานิบเหนียวโอ้โหเหนียวจริงๆเหนียวไก่มากเหนียวโคตรๆแล้วจะมาตามมาทำไมเออโหได้แต่เวลาจะ landing แล้ว ขอพระเจ้าโคตรคุณคุ้มครองไอ้ไม้ด้วย โอ้ตายแล้ว ต้องหาที่ landing ต้องหาที่ landing ตรงไหนดี เอายอมยาไหน เอายอมยานี่แล้วกัน bye bye ลาก่อย แล้วคุณเอา what คุณเยอะ ตีกำแพงทำไม แล้วโอ้โห เฮเลนา มาปั่นเครื่องนี้ทำไมอ่ะ โอ้โหหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีไม่หนีด้วยจ้ะ น้ำตาจิไหลออกมา สวัสดีจ้า สวัสดีครับ คุณแม่ย่าครับ มารยาทดีมารยาทงาม ตามท้องเรื่องจริงๆเลยนะครับ เราจะพาผมไปไหนครับเออฮะ VIP นี่แต่ไหมรู้ไหมอะแต่ไหมหล่อเฟี้ยวเคี้ยวงอมากเลย เพราะฉะนั้นต้องนั่ง VIP นะจ๊ะ เป็นคนสำคัญสงาน แล้วไงต่อ นั่งชิลเลยจ้ะ เฮเลนาหมุนติ้วไปเร็ว bye bye ค่ะ Oh my gosh วิ่งต่อแล้วกระโดดไป what นอตันนอตันไม่มีไทยเลย <laughs> ไอเราก็นึกว่ามีไทยจะเต็มที่กับชีวิตหน่อย <laughs> แต่ไหม แกทำอะไรอะไข่เต็มหน้าแม่เลย What สวยแล้ว ขอโทษนะครับ คุณแม่ย่าครับ คือไข่ไม่สะอาดทุกใบครับ แล้วเมื่อกี้เพ้อกระโดดไปครับ กระโดดอัดไข่กระแทกหน้าแม่เต็มๆระวังว่าดังแม่จะไม่หักนะครับ โอ้ตายแล้วตายแล้ว คือแบบว่าทุก What ไม่นะครับ คุณนอขี้ครับไม่ใช่นอตันครับ คุณจะคว้างคุยปีวันแล้วก็คุณก็จะมาล้มหน้าจิ้มขี้ตัวเองแบบนี้ไม่ได้นะครับ คุณนอตันครับ คุณนอตันอย่าทิ้งไม่ไป ไม่รับไม่ได้อย่าครับ ไม่ควรจะต้องทำยังไงดี ไม่ต้องหนีการจับกุมดีแล้วแม่ยาก็ไปแล้ว ผมก็ไปแล้วอ้าวเวิร์ด คือจริงๆนี่จะปาไข่ให้แตกทำไม คือแบบว่ามันเป็นกลยุทธ์อ๋อเปล่ามือพาดไปโดน <laughs> ชีวิตจริงๆอ่ะเนี่ย นิ้วเอ้ยนิ้วนิ้วนิ้วตีนิ้วตีนิ้ว นี่เนี่ยเปี้ยเปี้ยเปี้ยแกจะไปโดนทำไมวะแหมไข่ยิ่งหายากอยู่ไข่ไอ้ไม้แต่ละไม้นี่มันแตกง่ายเหลือเกินเลยเว้ย แกนิ้วไปโดนทำไมอ่ะ แล้วตอนนี้ลูก้าไปช่วยคุณนอตันแล้ว แล้วคุณนอตันก็ติดสถานะในการที่จะแบบว่า landing ลงอีกแล้วจ้า
สถานการณ์ฉุกเฉิน สถานการณ์ฉุกเฉิน ตอนนี้เครื่องบินนอตันจะ landing ลงค่ะ ปักจิ้มขี้เรียบร้อย
What อุ้ยแล้วมาใกล้มาใกล้แบบนี้หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีเห็นเงาแล้วจ้า ไปแล้วเอ้ย เอาไงดีวะ เดี๋ยวก่อน เอ๊ะเอ๊ะ แม่ย่าเขาไล่ลูก้าอยู่เหรอ แล้วนอตัน นอตันแกอยู่ไหน แกอยู่ตรงนั้น โอเค โอเค เดี๋ยวผมไปครับ เดี๋ยวผมไปครับ ไปแล้วครับ ไม่ ช่วยเราด้วย ไม่เป็นไรนะนอตัน ไม่มาแล้ว ไม่มาช่วยนายแล้ว นอตัน นอตัน นายเป็นไรหรือเปล่า ตื่นมาเดี๋ยวนี้ นอตัน นายต้องตื่น ตื่น ตื่นมาอยู่กับไม้ก่อน ไม้ไม่อยากอยู่คนเดียว นอตัน นายต้องตื่นเดี๋ยวนี้ เออไม่ ฉันเข้าใจความรู้สึกของนายนะ แต่นาย เขย่าฉันเยอะไปแล้วเนี่ย ฉันจะตายเพราะนายเนี่ย <laughs> ขอโทษ คือทำไม มันรู้สึกเหมือนอยู่ใกล้อะ ใจเย็นใจเย็นเงียบเงียบไว้เงียบไว้ ไม่ ฉันว่านะ เดี๋ยวเราจะต้องรีบปั่นไฟ เออได้ได้ได้อุ๊ย ฉันได้ยินเสียง เขากำลังทำลายเครื่องของลูก้าฝั่งนู้นอยู่อะเดี๋ยวฉันจะมาปั่นฝั่งนี้แทนแล้วกันนะ แต่ปั่นฝั่งนี้ก็เสียวๆว่ะว่าอื นั่นไง ขอแตะเครื่องแป๊บหนึ่งวิ่งแล้วจ้า เอาสิมาแล้วเกือบโดนแล้วอยู่ฝั่งนู้นเหรอกระโดดไปทีนึง ยังกระโดดไม่พ้นตะไบเล็บอีกเหรอเนี่ยเอาสิเอามาเลยครับ ได้เวลาจุกแล้วครับ นักกีฬาเข้าที่ ระวัง ไป ไปแล้วเว้ยมาสิครับ มาสิครับ เอาสิ เอาสิปานายักปานายักปานายักมาแล้วปานายักมาแล้ว แบบนี้ล้มหนึ่งทีจ้า
นี่ไหมเรียกฉันว่าป้าได้ไง
โอ้โหดูจากใบหน้าอันเหี่ยวย่นอันนั้นกับความใจร้ายที่มีนี่ไงครับ ไปแล้วเว้ย มาสิแน่จริงก็จับให้ได้ มาเลย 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 ผมจะต้องปกป้องนอร์ตันกับลูก้าให้ได้ มา อย่านะเว้ย เอาดิ จะจุก จะจุก จะจุกมา จุกมา จุกมา จุกครับ จุกครับ มาซ้าย แบบนี้ไป step ขวา ไป step ขวา พับไม้หนึ่งที แล้ว
เออเหอะดักหน้า ดักหน้าขวาแบบนี้ไปทางซ้ายดิค่ะ
ไปนะเว้ย มันจะมาแล้ว มันจะมาใกล้แล้ว ความหน่วงนี้นี่มันคืออะไรเดี๋ยวก่อน เราจะหันไปไม่ได้ หันไปที่ไปแน่นอน ขอกระโดดทิ้งระยะห่างก่อนนะเด้อ อุ้ย ได้ยินเสียงก้อนขี้นอตัน เดี๋ยวก่อน นอตัน นอตันช่วยเต็มที่อาจ้าไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย ตามไปดิ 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 กระโดดลงหนึ่งทีก่อนนะครับ ไปแล้วครับ อุ้ย ได้ยินเสียงตี ตีอะไรอะตีล้อหมอตีล้อโอ้โห จะกระตุกอะไรตอนนี้ไม่ได้นะเฮ้ยเราต้องช่วยเพื่อนกัน เอาสิกระโดด กระโดดก่อนแป๊บเดียวกับ
ลุ้นเทพขี้เล็ด
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาขวามาขวาแบบนี้ต้องอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายยังฟันอยู่จ้ายังฟันอยู่จ้านึกว่าจะพับไม้เหรอนึกว่าจะพับไม้เหรอโอ้โหแล้วขี้ใครเรี่ยราดอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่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 โอ้โห
กระตุกนิดนึงเล็บต่อไปเล็บโคตรยาวอ่ะ
โอ้โหดีใจเหลือเกินที่ได้เหยียบก้อนขี้นอตัน ไปต่อจ้ายังไม่จบเพื่อนเปิดประตูเร็วๆประตูไหนวะแล้วเพื่อนกูอยู่ประตูไหนวะเนี่ยอยู่ซ้ายใช่ไหมอยู่ซ้ายใช่ไหมเดี๋ยวก่อนขอจุกก่อนขอจุกแป๊บหนึ่ง ว่าไงครับคุณแม่ย่าคุณแม่ย่ามาแบบนี้ปิดประตูแล้วเว้ย ไปแล้วครับไปแล้วครับ
นี่ห้ามไปเด็ดขาดนะฉันจะต้องฆ่าแกให้ได้
แต่ไหม ทำไมนางสีอำมหิตจะถึงตรงนี้วะเนี่ยโอ้ my god ไม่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 แล้วเพื่อนอยู่ประตูไหน
ดักหน้าดักหน้า
กับประตูเดิมก็ได้ประตูเดิมน่าจะมีนอตันอยู่นอตันนอตันแกอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าหรือลูก้าต้องมีใครสักคนเดียวก็วัดกับพลิกไปด้านขวาแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดก่อนโอ้โหเฉียวตูดไปนิดนึง My gosh ไม่ ไม่ไม่ เอาได้ได้ได้ยังจุกได้อยู่ยังจุกได้อยู่ยังเหลือแผ่นนี้แผ่นหนึ่งยังเหลือแผ่นนี้แผ่นหนึ่งขอวนก่อน ติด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 โอ้สไลด์ไม่ติดตรงนี้ บอกได้คำเดียวเลย
สุดปิ้งปิ้งปิ้งสกบวยจิมขี่
โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่ จบเพราะปิงจริงๆนอตัน ไม่ต้องเข้ามาวิ่งรอบๆไว้ ตอนนี้แม่ย่าเขากำลังตาแดงอยู่เลย ไม่ไม่ไม่แล้วลูก้าอยู่ไหนอะลูก้าน่าจะอยู่อีกประตูหนึ่งอะ เพราะว่าถ้าอยู่ประตูนี้น่าจะมาแล้ว เอาไงดีวะ นอตันวิ่งไปก่อนนะจุกไปก่อน คือแบบว่าเดี๋ยวฉันวด โทษที คือ ฉันเห็นนายล้ม ฉันก็เลย อยากล้มเป็นเพื่อนนาย รักที่แท้ทรู ไม่เป็นไรเพื่อนคือ ฉันอยากบอกนายคำหนึ่ง I love you โอ้โหอยู่ดีก็บอกรักเฉย ไม่เป็นไร เราก็ I love you นายเหมือนกันตายคู่ก็ได้วะ แล้วลูกาก็ออกไปแล้ว นี่มัน moment ไหนวะเนี่ย moment นรกมาก ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ love love เว้ย love you จ้านอตันจ้า love you เหมือนกันจ้าไหม ปังประดังปังปี้ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของแชมป์อีกหนึ่งสมัยนะครับกับรายการตะกุยหน้าดินชิงบินสู้แองกี้เบิร์ดกับไมค์แฟบเบลเลอร์
เอออยากจะแบ่งรางวัลนี้ให้กับคุณนอตันด้วยเหมือนกันนะครับ <laughs> ได้คู่เลย
กดไลค์กดแชร์กระโดดทุบ Subscribe ด้วยล่ะ
<laughs> อย่าลืม นี่ข้างบนอะ กระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ ไปละ